อ้าวไม่ได้พี่ฝันเป็นคนเฒ่าสิดูข้างหลัง
อีหยังคะนี่
อ๋อหมอลำไปไส้เลยค่ะ
ละปีเหลียแก้มเจ้าปีลีแก้มไว้แก้มปีลีแก้มเสาคนฟังก็เป็นสีปีลี ละกันว่านังขัดตมาดบ่ทีสิขายหน้ามาลง อันนี้หมอลำเคเพิ่นเบาไปแล้วหมอลำผู้กะบ่วาง บัดหมอลำผู้สิวาง ปลาลาไอ้แก้มเจ้าปลาลาแก้มไอ้แก้มปลาลาแก้มสาวคนฟังก็เป็นสีปลาลา ละอายนี่ก็เป็นคนบ้านป่ากินแต่เขากับเกลือกินบะเขือกับปลาแดกแบกแต่ไม่ฟันแต่ขวนเฮ็ดแต่หัวแต่สวนปลูกผักปลูกมี ละกินแต่เขากับขวกุจีเขียดจะหน้าตาปูเขียดอีโมขาแนง ละเฮ็ดจังใดไอสิมีเงินแต่งสาวพนางในกรุงขึ้นต้นไม้สูงสูงต้นลงมากระตายทิ่มซื่อซื่อ ละเหลือแต่บักกือดือ เหลือแต่บักกือดือเขาอายรถเป็นหยังพอได้หลับตาสั่งปัดแม่เท่าตายไปจังเอาใส่
อย่าบอกนะค่ะแต่ของยังหมอลำอยู่
โอ้ โอ้ละน้อง กระดูกบอนตกลางเอาขึ้นมาละบ่แม่เท่าเอ้ย เนี่ย อันนี้ละเพื่อนมา อันหมอลำลำนี้ลำดีคนละคอง เพื่อนหากว่าเอาไว้เด้เพื่อนมาติดตามพอกอตามคู่ เฮียนคนละพอกอคนละคู่เกกระปูคนละว่า <laughs> เมื่อนี้หมอลำผู้กับหมอลำเข้มาพอกันตัว เพื่อนมาจังสี่ละพี่น้อง คันว่าหมาเห็นหมาหมาอ่างแขวแก้วเห็นแก้วอ่างส่งยาม คันหมอลำมาพอกันก็เอาความรู้มาอ่างกันแมนบอดูดิ <laughs> เอา โจเอาทั้งย่าไว้ไปทั้งจวดทั้งเจ้าขึ้นเบิงครับพี่น้องครับบาที่นี่ครับ อันนี้ละเพิ่นว่าเนาะสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับเล่น เด็กมาแล้วแมวขันไก่เฮาพี่น้องเอ้ยเต่าสิเต้นดิสโก้สิงโตห้องแอลหาเพิ่นว่า เฮ้ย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  เอาฮันนี่กันบันเบา ปะวา ปะวาระเบียงจัน เบียงจะละผู้ใดก็เบาไผก็ละบุรุษแน่เดาน้ำเม็ดแต่บทพอลำให้เขาพากันไหลทั้งลำหน่อยลำใหญ่ผู้ลำอีกนำโตจนนั้นเดิน นั่นเด้อเพิ่นกะผมโซจนจะละแซวตัวแต่หากเป่าเด้อละแม่นไปตัวจับหน้าใส่หลังให้คนฟังทั้งหลายจนเสือจนเบื่อน้ำคำเบาจนเบื่อน้ำคำเบาเขาเรากันป่าหาบ่เราบ่ได้ผู้ใดรับดังกันเหตุดังนั้นมาฟังเบิ่งก่อนกันผู้เพิ่นเรียนมาหลายละฝ่ายเวียงเขียนไว้ไหลเวียงจันทร์ตั้งเผาปากเอาเบิ่งกันมีมานานปันได้สิไหลลงไปหนาพระญาใดมาสั่งหลังบังคมกวงหลวงพระบังเขตผู้จำไปไหลเลี้ยงไหลบุญละไหลมาตั้งแต่เบือกอาบานศพเมืองเศร้าตั้งแต่หินเสาตั้งแต่หมาเฮาเตาตั้งแต่หินเสาตั้งแต่หมาเฮาเตาตั้งแต่ยางสามตนแต่อุ่นสามขวยแต่กล้วยสามนองแต่ของสามจุดลำแมงมุมเกาไข่ไก่เกาหัวตั้งแต่งัวเกาหางหนทางพระจองปองแม่น้ำโขงในมาลายังเป็นห่วงลาบาลาบองแล้วยังมีแม่น้ำมูลน้ำซียังเป็นทางสายทางตอนตรงกลาง เบิ่งขันบัวแถวเอละวันในเวียงจากโบราณปีก็แรงเห็นลองแกงโบราณละบุละเขารอไปของผู้เบียมีแต่เสียเสียป่าบ่มีนายหัวละคนสั่งจังใดเลาะไปไตอาแถวฝั่งลำโขงแกงอาหงแกงปลาแกงอาหงแกงปลาลงไปหน้าผามองเห็นแต่ของจังปังกับอ่างปลาเบึกเดินขึ้นไป ขึ้นไปละบ้านคำบ้านม่วงคุณควรที่สังคมป่าดงสม ป่าไม่หัว ไม่หัวกะแถวตัดลิงสั้นแถวบ้านหันผาหิตังอมิตาฟังลำโขงมันหลบนี้แต่ร่มผู้แถวนั้นป่าไผ่แถวบ้านบอกกะจังหวัดที่ละเสียงไม่กะยังบ่ทันเห็นดือคุณพ่อบ้านน้องหลิงบรรทากองนั่งบ่ทันก่อบ้านน้ำมงกะบ่พ่อทาบ่ตาสำราญปากข้าวสาร เข้าสารเบื้องบ้านบ้านอาเจทาสีคำใส่กะยังเป็นป่าไม่ผู้ใดรู้กว่ากันไล่มาเป็นสั้นสั้นบ้านดานามาเฟืองบ้านพ้นตานาดีทีคนเขายองมีทั้งนองทั้งน้ำนาทำงามหญิงผู้หญิงโตโกโก โกโกโกโตเกียงสมุลาหู เฮ็ดเฮ็ด สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่ บินความปลายไพ เอาแต่มันที่ไปใส่ตัวขี้ข้านแนมบ่สมา <laughs> อันนี้ก็ว่าสอยพี่น้องเอ้ย เฮ็ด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  เมื่อนี้ฟังสองสาวร้องเพลงแล้วก็มาฟังเพิ่นฟ้อนน้ำตัวบัดนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งเพิ่นฟ้อน อันนี้เราเพิ่นว่าฟ้อนแบบแขกกลางหาง อ้าว
สวดสว
<laughs> สดๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ
ด
คุณตานั่งหิวเนี่ย
นะ
เอาคุณตานั่งอ่ะ
คุณตานั่งคุณปรตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
นั่นล่ะแต่ผม
ให้มาปกมาบังให้มากังมาเลี่ยมหมอลำ เด้อ
ยังดนตรียังบ่มาอยู่เป้าอยู่เป้า
มันบ่มีได้ดนตรี <laughs>
คุณตานั่งยังบ่มา
อันนี้คือหมอลำเก่าครับพี่น้องครับสมัยเก่าผู้บ่าวผู้ตะกี้เป็นหมอลำแค้นเต่าเดียว แล้วก็ขยับมาเป็นหมอลำสิ่ง จากหมอลำสิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยก็กลายมาเป็น หมอลำลูกทุ่งมาที่นี่
หลายหมอลำ
<laughs> หลายหมอลำตัว เพิ่นยังว่าครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แตกออกได้คือกับไม้พากลางคือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไผพุ่นผู้บ่กิน บ่แม่นท่านต่างถิ่มเผาผีต่างเอาทานได้พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นธิดาเลยก็มานั่งอยู่ท่าเดียวคักแท้
เฮาท่านอันใดเฮาได้อันนั้นครับโดยเฉพาะวันที่18เด้อบุญกฐินบ้านศรีวิไลเฮาตัวครับพี่น้องครับวันที่18ที่จะถึงนี้เนี่ย
<laughs>
บุญกฐินบ้านเฮา วันที่18โฮมกับอยู่นอนหน้าคาเฟ่เฮานี่วันที่19เฮากลับไปทอดถวายครับแล้วก็คืนวันที่18ครับจะมีมินิคอนเสิร์ตโอ้กบแมนมินิเด้นะครับคอนเสิร์ตใหญ่เด้นะครับสิมีนักร้องที่ดังที่สุดในโลกครับ ดังที่สุดในโลกครับตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับโดยเฉพาะถ้าเอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ยรู้จักทุกคน นะฮะผู้นั้นก็คือหมอลำเคครับ <laughs> เอาพ่อแม่พูดดิ
ยังกำลัง
ขามด้วยเลย ขามด้วยเลยเว้ย
ตอนแรกคิดว่าพูดสิว่า พ่อผู้ศรีวิไลเด้
คิดผิดต่อคิดผิด วันที่18ครับพี่น้องครับวันที่18ที่มีมินิคอนเสิร์ตที่พี่น้องธิดาเล่าน้องปรารถนาน้องไอ้หมอลำเคนะครับผู้บ่าวผู้นะครับอันนี้คือหลักๆเนี่ยตัวเสริมมาพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันบ่เกิดบ่เอ้ย <laughs> ส่วนวันที่19ตอนกลางเว้นนะพี่น้องเด้อวันที่19ตอนกลางเว้นครับมีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ที่หมองที่เขาจะไปถวายกฐินกับพี่น้องครับ
ไอ้มื้ออื่นก็มีงานเหมือนกัน
มื่นก็มี
มื้ออื่นเขาก็มีงาน
มีทุกมือละ
แต่ผู้ใดว่างเรียนเชิญเด้อครับ
แต่บ่ได้ว่างเลี้ยนเซิร์นบ่ได้ว่างกลับมา มื่อนี่มีงาน
งานใหญ่
เบิดมือเลยครับงานใหญ่ครับทำความสะอาดครับ
โอ้ย
อันนี้ขี้ผู้ยิ่งตัวถอ ผู้ชายบ่ ว่าแม่นบ่ อ้าวสผู้ชายกับผู้ชายตัว